สวัสดีครับ เช้าเช้ามานะ <laughs> เฮ็ดเวียกหลายคือเบอร์ ตอนแลงวันหยุดนะครับ ก้องภูมิ Channel นะครับ แนะนำ แฟนคลับ หรือว่าผู้กำลังชมติดตามนะครับ มา เยี่ยมยามนะครับ กิจกรรมของก้องภูมินะครับ มื้อนี้เป็นมื้อเย็นวันอาทิตย์นะครับ มื้ออื่นก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ของเกษตรกรวันหยุดนะครับ ตอนเย็นๆก็เสร็จสิ้นภารกิจแนวอื่นนะครับ ก็เอา มะละกอหรือว่าบักฮุ่ง พันธุ์แขกนวลนะครับ ซึ่ง ซื้อมานะครับ จากเพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็นำเข้าถุงนะครับ เพาะชำไว้ก่อน ก่อนสิลงนะครับ เพิ่นว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ พันธุ์แขกนวลนะครับมะละกอ นะครับเดี๋ยวจะพาเอาไป หาหมู่มันเนาะเดี๋ยวอีก เพาะชำไว้อีกจักประมาณเดือนหนึ่งหรือ ให้มันแข็งแรงนะครับจั่งสิเอานำลงนะครับ ฝนก็ตกลงมานะครับ เข้าสู่ฤดูฝนเรียบร้อยนะครับ เป็นความโชคดีของสวนนะครับบ่ได้รดน้ำนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ จะพามานำไปเบิ่งนะครับพื้นที่ต่างๆนะครับ ใน ระหว่างที่ฝนมานะครับมันมีความเป็นจั่งใดนะครับ มาสวนก็บ่ได้มาซื่อๆเลย ได้หญ้าเมือพร้อม ได้หญ้าเมือนำพร้อมนะครับ คือจั่งเฮา อยากทำความสะอาดต้นไม้นั่นแหละแต่ว่ามันมีผลพลอยได้คือ งัวนะครับ งัวเฒ่าพ่ออยู่สวนครับ อยู่ในบ้านนะครับก็ สินำนะครับ เดี๋ยวเราจั่งไปย่างเลาะกันเนาะ ครับ มาเบิ่งบักฮุ่งลูกแรก ต้นแรกของสวนนะครับ อันนี้คือ ปลูกจาก เมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ สายพันธุ์เนี่ยบ่ทันฮู้แต่ว่าสภาพแบบนี้น่าจะเป็น บักฮุ่งกระเทยนะครับ บักฮุ่งกระเทยนี่จะ เรียวเรียวครับ แต่ว่า ติดหลายลูกอยู่เด้ครับ ติดหลายลูกอยู่แต่บ่รู้ว่าถูกอิหยัง ทำลายเฮ็ดให้ลูกมันน่ะจะเป็นสีเหลืองๆนะครับนี่คือในภาพ บัดนี้เหลืองๆแล้วปุ๊บมันก็จะหล่นนะครับ หล่นร่วงนะครับ เหมือนกับถูกเพลี้ยหรือถูก แมลงศัตรูพืชทำลายนะครับ มื้อนี้ก็เลยได้เอา น้ำหมักมาฉีดไล่เนาะนะครับ อันนี้คือมะละกอ นี่ครับเป็นลักษณะเหลืองๆนะครับ ต้นแรกที่ติดนะครับของสวนนะครับ แตงโมนะครับ แตงโมหลงนะครับ แตงโมหลง บ่ได้ตั้งใจจะปลูกนะครับ แต่ว่ามันเกิดมาเองนะครับ ลักษณะเป็นแตงโมหลง สายพันธุ์นี้น่าจะเป็นกินนารี กินนารีนะครับ กินนารีนะครับ อายุพุ้นละ 2 เดือนพุ้นละยังสิได้เก็บกินนะครับ อันนี้ถั่ว ถั่วฝักยาว แต่ว่าฐานนี่ก็โดนฝนล้มเรียบร้อย ก็เอาขึ้นมาใหม่ ยังขึ้นมาใหม่ก็นะครับ น่าจะกินได้ เก็บกินได้อีกโดนอยู่นะครับ ลูกนี่เพิ่นว่าจะเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์นะครับ บ่รู้ว่าจะโดนตัดตอนหรือเปล่านะครับเนาะ เดี๋ยวลุ้นต่อไปนะครับ เมื่อกี้นี่เพิ่งฉีดพ่นน้ำหมักนะครับ ไล่แมลงไปนะครับ กะฉีดไปกับพืชทุกชนิดนะครับ ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ถั่วก็มีสองข้างเนาะ เช่นเคยละ เป้าหมายของก้องภูมิ Channel นะครับ ที่บอกอยู่ตลอดนะครับ ก็คือการสร้างอาหารปลอดภัยนะครับ ให้กับคนในชุมชน ตัวเจ้าของเองนะครับ ตลาดเศรษฐกิจชุมชนนะครับ เศรษฐกิจชุมชน มุ่งหวังเพื่อที่จะให้คนในท้องถิ่นได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัยนะครับ ทุกย่างก้าวของสวนก็คือเคยบอกนะครับ มีแต่ของกินนะครับ มีแต่ของกิน อันนี้คือได้ฝนมาก็ชุ่มฉ่ำจักหน่อยนะครับเนาะ บ่ทันได้มีโอกาสไปเยี่ยมสวนสมาชิกนะครับ วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์พนมไพรนะครับ แต่ว่าก็จะพาไปเยี่ยมนะครับ พาไปเยี่ยมสมาชิกที่เฮ็ดการเกษตรแล้วนะ มีความเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ เป็นรูปธรรมชัดเจน ก็จะพาไปเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวมื้อหน้านะครับเนาะ มื้อหน้าจะพาไปเยี่ยมสวนท่านประธานกิตติชัยนะครับ กิตติชัย อยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์นะครับ ตำบลพนมไพร อันนี้มาเบิ่งแปลงของก้องภูมิซะก่อนนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมามันจะเป็นมีแต่หญ้า บัดนี้ก็เลยได้ตัดสินใจหาเวลานะครับ มาเอาหญ้าให้เพิ่นนะครับ เป็น หน่อไม้ฝรั่งนะครับ หน่อไม้ฝรั่งฮักแพงแบ่งปันนะครับ จากเครือข่ายสมาชิกเกษตรอินทรีย์นะครับ ท่านอาจารย์สายยุทธนะครับ ก็ได้สองแถวนะครับ ได้สองแถว ได้แปลงหนึ่งนั่นละ แต่ว่าคันมันเติบใหญ่มา มันก็จะน่าจะสามารถแบ่งปัน ฮักแพงแบ่งปันได้อีกนะครับเนาะ อันนี้คือได้แนวมาจากท่านอาจารย์สายยุทธนะครับเนาะ ตอนนี้ได้โรยแกลบดำให้เพิ่นนะครับ โรยแกลบดำให้เพิ่นนะครับ ก็เอาหญ้าออกแล้วมันก็สวยงามอยู่นะครับเนาะ สวยงาม เอาหญ้าออกแล้วนะครับ เป็นสองแถว ได้สองแถวนะครับ ระยะห่างก็น่าจะประมาณ 20 เซน 20 เซนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ปลูกปีหนึ่งได้กิน 10 ปีนะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันว่ามันคือความเพิ่นว่าบ่นะครับ ฟักเริ่มสิเอนแล้ว ผลผลิตเริ่มหลายนะครับ เอน นี่บักฟัก กะส่วนมากก็จะขายในชุมชนนะครับ ขายในชุมชน ขายในชุมชน ตลาดนอกพื้นที่นะครับ ยังบ่ทันได้ส่ง เพราะว่าในชุมชนก็บ่พอแล้วนะครับ นี่คือเฮ็ดจั่งเนี่ย เว้าอยู่ตลอดนะครับ ว่าพี่น้องเกษตรกรเองนะครับ เฮ็ดเกษตรแล้วมักจะมีคำถามว่าสิเอาไปขายให้ผู้ใดนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ โลกโซเชียลนะครับ เฮามีผลผลิต โพสต์ขึ้นให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องในชุมชนเฮาเขามาเห็น เพิ่นก็อยากได้ เพิ่นก็แจ้งนะครับ คือจั่งก้องภูมิเองนะครับ เฮ็ดนะครับ ได้แนวคิดนะครับ การตลาดนะครับ มาจากหัวหน้าจิรวัฒน์นะครับ ท่านที่ปรึกษาของวิสาหกิจชุมชนนะครับ เพิ่นได้พาเฮ็ดว่าการสร้างระบบตลาดของคนในท้องถิ่นนะครับ เฮาบ่จำเป็นว่าเฮาต้องเพิ่งพาอาศัยระบบตลาดใหญ่นะครับ แต่ว่าให้เฮาหันกลับมานะครับ สร้างตลาดท้องถิ่น ตลาดชุมชนนะครับ โดยใช้สื่อโซเชียลนะครับ มีหยังเฮาก็โพสต์ลง แม้แต่คนในชุมชนเองนะครับ เห็นเฮาโพสต์ลง เพิ่นก็เดินเข้ามาถามนะครับ เดินเข้ามาถาม เดินเข้ามาหานะครับ เพื่อที่จะอยากได้ผลผลิตอาหารที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้คือเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิประยุกต์นะครับ เทคโนโลยีนะครับให้มันสามารถ นำผลผลิตทางการเกษตรมาต่อยอดได้นะครับเนาะ อันนี้คือฝากให้พี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ที่รับชม อยากได้ กิ่งพันธุ์ตัวใดเฮาก็ตอนมานะครับ เอาลงหลุมเมื่อวานนี้ฝนตกมาใส่เมื่อเช้านี้นะครับ คิดว่าน่าจะ ติดนะครับเพื่อ เอามารับประทานได้นะครับเนาะ พื้นที่โล่งๆนะครับ โชเฟอร์ติดรถล่อนะครับ ให้รอต่อไปนะครับ พาพี่พาน้องเบิ่งมาขั้นจบนะครับ อันนี้ สุ่มมันเบอรี่นะครับมันเบอรี่ บ่มีเวลาถักพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาสานให้ เป็นสุ่มมันเบอรี่ นะครับแต่ว่าก็ได้เข้าโค้งอยู่ได้เข้าโค้ง ของความเป็นสุ่มอยู่นะครับ นี่แหละคือ เกษตรกรวันหยุดก็เฮ็ดได้ ตามที่กำลัง แล้วก็เวลามีนะครับเนาะ กะเดี๋ยวมื้อนี้นะครับ พามา ชมซ้ำนี่สกอนนะครับเดี๋ยว ใน โอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวจังสีพาไป ชมสวนสมาชิกนะครับของ วิสาหกิจชุมชนที่เพิ่น เฮ็ดเกษตร ที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็สามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ได้นะครับเนาะมื้อนี้กะเดี๋ยวจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพ้อกันนะครับอย่าลืมติดตามกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อนะครับที่จะพาพี่พาน้องไปนะครับ ชมนะครับ อัดวิดีโอมาให้เบิ่งอีกในคราวต่อๆไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ